ใครที่เข้าไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะพอดีเรามาดีอ่ะ
ทำ โอ้โหเหล่าอะไรทำไมพากันเซียนจังเลยฮะ ทำไมพากันเข้าเร็วจังฮะ
โอ้โห
พี่ขอถามหน่อยว่าแบบว่า
นิ้วมันไว
มีเทคนิคอะไรทำให้เข้าห้องเร็วได้อะไรเงี้ย
ต้องซ้อมข้อมือทุกวันที่แบบ
ซ้อมข้อมือแบบไหน
เอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟทุกวันแล้วนิ้วมันสั่นนะพี่
สั่นแค่นิ้วเหรอ
แล้วเออใช่ใช่ใช่แล้วเวลาเข้ามันจะดีดเลขห้องเองพี่
อ๋อโอเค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 
ใช่ใช่
แล้วพอเราไปเหลาต่อใช่ปะมันก็จะเป็นจังหวะ
เหลาไม่หมายถึงเหลาเนี่ยเหลาอะไรฮะ
เราดินสอ
เหลาที่ซอทำให้ข้อมือแข็งขึ้น
ฮะ
ใช่ไหม
อะไรนะเหลาอะไรนะ
เหลาที่ซอเหรอ
แล้วหำ
เหลาเหรอ
แล้วหำ
ฮะอะไรนะเหลาทำ
แล้วหำ
ใจเย็นใจเย็น
จะรู้
เหลาอะไรนะ เฮีย กูจะบ้าพอไม่ยังวัยรุ่นชวพี่มาท่านชวแปลว่าอะไรอะ ฮะชวแปลว่าอะไรพี่ไม่รู้อะ ชาวาเหรอ
เลย
ชมวิว หรืออะไร
รู้ไหม
ฮะ
มันคืออะไรพี่ว้าว
ว่าวอะไร
ว้าว
ว่าวที่เขาไว้
อยากว่าคือน้ำเวลา
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งใช่ไหมใช่ปะ
มันจะมีน้ำออกมาพี่มันก็จะมีน้ำออกมา
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมอายุ11 ขวบ
11 ขวบ โอเคโอเค แล้วคนที่บอกว่าวในห้องน้ำอายุเท่าไหร่แล้ว15เป็นอาการยังไงอะ
ว่าวบ่อย
ว่าวบ่อย
ว่าวบ่อยโคตรอ่ะ
ว่าอยู่ทำไมข้อมือเร็วพากันกดเลขห้องกันเร็วยังเลย อะไรเนี่ยรอฮอครับพี่ อะไรนะชายชาตรีบอกรอฮอรอฮอมันคืออะไร
เลียหำเลียหำ
เรีย
ฮะอะไรนะ เรียกว่าพอไอ้เนี่ยไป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 เร็วเกมเร็วเกมว่ามันจะยาวนานกว่านี้ แต่ละคนไอ้สัตว์
แล้ว
ใครเปิดเพลงชายชาตรีใจเกเรอีกเนี่ยโอ้โห
เป็นคนปวดวะ จะไปปวดป่า
เดี๋ยวพี่จะไปป่วนป่ามันด้วยเลยเนี่ยไปกันให้หมด4 คนเนี่ยมา ให้นาคอสไปฟาร์มคนเดียวเดี๋ยวเราไปป่วนป่ามันเลยปะ
พี่จะไม่ปวดป่าเราจะปวดพี่อ่ะ ใครเปิดเพลงใจเกเรขอร้องเถอะ
ใครเปิดเพลงใจเกเร
ฟอเรนนะ โอ้ยโนไอปุ้งเอโนเอลาเอไลเกาจี้อันโนน้อยน้อยเซดาเทนดอนเดโบไบ
เลย
อะไรวะเนี่ยลองให้พี่ฟังใหม่ได้ไหม
ละน้อยน้อยวีแดง
ฮะ ไม่ อะไรนะ เฮ้ยมันมาไหวสัตว์มันมาจะเอากู
ชอบชอบพี่ชอบชอบชอบ
เฮ้ยตายแล้วโอ้โหกูตายเอง
อุ้ยจะตายแล้วอ่ะ
อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัว อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวมีม้าโนหนึ่งมีม้าโนหนึ่งไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
แล้วก็มีฟอเรนโนหนึ่งด้วย
เย้ฟอเรนโนหนึ่งฟอเรนตายก่อนเพื่อนเลยอะไรเนี่ยโนหนึ่งจริงหรือเปล่าฮะ
เปิดมาเลยเปิดเพลงเลย
เอา ลำโชว์ดิฟอเรนลำโชว์ดิ
จับกล้องมาที่ผมจับกล้องมาที่ผม
เฮียมึงก็เปิดจริงๆไอ้สัส เฮ้ยลำแล้วลำแล้วลำแล้วเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอายังไงเอายังไงมาพี่มาแล้วมาพี่มาแล้วไหวเปล่า โอ้โหเหี้ยเยอะจังวะไอ้สัตว์เยอะจังวะโอ้โห สวนได้นะสวนได้สวนได้
ขี่ม้า
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ปาดเลยทีเดียว ตาย
โอ้เพลงปั๊บแปดต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย เพลงปั๊บแปดต้องอ่ะ
วันบูลลี่เดี๋ยวใครวันบูลลี่เดี๋ยว
เฮ้ยฟอเรนตายสองยังไม่ฆ่าตักตัวเลยอะไรเนี่ย ต้องโชว์เลยต้องออก
ยังไม่เอาจริงมันเป็นเทคนิค
มันเป็นเทคนิคโอ้ มันเป็นเทคนิค โอเคโอเคเฮ้ยฟอเรนลำเลยฟอเรนลำเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ฟอเรนตึงฟอเรนตึงพี่กำลังมาพี่กำลังมาพี่มาแล้วพี่มาแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยป้อมแตกแล้ว
คนลำไม่ดิ ถอยพี่ถอย
ตีป้อมเลยตีป้อมเลย
ไอ้นี่ก็สิ
เฮ้ยตีดิมันจะตายเฮ้ยท่าน
ไฮไลท์เปิดเพลงไฮไลท์ฟอเรนเปิดเพลงไฮไลท์ฟอเรน
เฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะฟอร์เรนจะเอาอ่ะ เฮ้ย flicker อ่ะ flicker เพื่ออะไรเนี่ยฮะ เอาไอ้ฟอร์เรนเอาอ่ะเฮ้ยดอกอยู่นี่เฮ้ยไปไหน เอาอ่ะเอาอ่ะเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้ยไปลำตาล่าทาร่าไม่ตายหรอก
มันเป็นเทคนิค
เออมันเป็นเทคนิคมันเป็นการหลอกศัตรูใช่ไหมเป็นการข่มขู่ศัตรู
คอยดูเดี๋ยวผมจะดัก พี่อุ้มคอยดูผมจะลำ
เออพี่รอดูอยู่เนี่ย
เห็นป้าตายแล้ววิลาตายแล้ว
โอ้ซอยกูเนี่ยโอ้ เกือบตายอ้าว24 ดาวสู้ๆขอบคุณคุณพิษณุครับขอบคุณคุณพิษณุมากๆเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
เพจอื่นด้วย
ขอบคุณ75 ดาวบวกกับเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่วะ80 90 90 กว่าดวงขอบคุณ90 กว่าดวง
พี่เราเจอเพจ
ครับ อะไรนะ
เราเจอเพจเราเจอเพจไม่เคยทนเกมมิ่งด้วย
คืออะไรเพจไม่ทนเกมมิ่ง
ไม่เราเจอเพจอื่นไง พี่คอยดูผมลำจับกล้องไว้ที่ผม
เออพี่จับต้องไว้ที่น้องแหละพี่ล็อกน้องไว้แล้วแหละ พี่ล็อกน้องไว้แล้ว
ต้องเอาให้คน คอยดูคอยดูคอยดู
พี่จับตาเรียกตาดูน้องทุกตลอดทุกสถานการณ์ตอนเนี้ย
คอแจกนะคอแจกมากนะคอแจกมานะหยอกหยอก
นะ
จับกล้องมาที่ผมจับกล้องมาที่
ฟอเรนอยู่ไหนวะเนี่ยฟอเรนพี่จับกล้องมาที่น้องแล้วเนี่ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ยดอกว่าวหนึ่งดอกว่าวหนึ่งเฮ้ยได้นะได้นะแทงโอ้เอา โห เอา
มันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
เป็นเทคนิค
มันเป็นเทคนิคอนาคตมาฆ่าไงพี่
อ๋อเป็นเทคนิค คือถ้าน้องไม่ทำสุด
มันเป็นเทคนิค
ถ้าน้องไม่ทำสุดเมื่อกี้นาคอสก็ฆ่าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็น้เทคนิค
โอ พี่เพิ่งรู้สูตรนี้
แต่เขาต้องขอบคุณผมนะเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
จำสูตรผมไว้พี่
กูเนี่ยกูจะโดนสกิงสวิงกิ้งตายห่าตายโหงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย3 ตัว4 ตัวแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ กูไม่รู้กูจะไปทางไหนยังไงแล้ว
มาที่ผม
เอาว่ะซาต้ากูเปิดครับจังหวะนี้ซาต้าเปิดอย่างสวยงามครับผมจังหวะนี้ฟอร์เรนดอกเบ้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้นาคอสฟันฟอร์เรนลัดโอ้โหแต่ว่าโดนนาคอสรัดไปก่อนจังหวะนี้ฟอร์เรนวาร์ปใส่คิกซี่ที่อะไรล่ะวีล่านะครับผมนะจังหวะนี้คิริตูโดดมาฟอร์เรนปาดอกโดนลิงทุบไปหนึ่งทีฟอร์เรน 2-1 เรียบร้อยครับผมฟอร์เรนเราตายไป6ตาแล้วครับจังหวะนี้
แม่เอ้ยแม่งล็อก ปล่อยผมปล่อยผม ปล่อยผมคนเดียวพอ
พี่จะรอดูซาพี่จะรอดู อะไรวะฟอร์เรนตัวตึงของพี่นะตัวตึงในเพจใช่ไหม
เอาแล้วเน็ตกูค้างไปเลย
คนนี้คือตัวตึงในเพจใช่ไหม
โอ้เรียบร้อย โอ้ลิงไม่นะ ปล่อยพี่แล้วก็วับแรงด้วย สวยพี่ สวยพี่ ผมได้ไปเยอะป่ะ
เว้ยจะหนีไปไหนวะ ตายยากจริงเลย
มาลิงอะไรกูมาแล้ว
มาไฮไลท์ต้องมาแล้วลิง ต้องมาแล้วต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โห โดนพี่ไปก่อนซะแล้วอะไรวะเนี่ยฟอร์เรนมาไม่ทันไฮไลท์เลยอ่ะพี่กาจะให้ฟอร์เรนฆ่าโชว์เท่ๆซะหน่อย
เดี๋ยวผมโชว์แป๊บ
ฟอร์เรนกูจะได้โชว์ไหมเนี่ยเพื่อน น้องจะตาย10 ตัวแล้วนะเนี่ยน้องต้องฆ่าให้ได้สัก 4-5 ตัวโชว์
ขออนุญาตขออนุญาต
ลบความดูลบคำดูถูกของคนอื่นนะน้องต้องฆ่าให้ได้5 ตัวขึ้นไปเข้าใจไหม
พี่ดูวิปก่อนพี่ดูสกอร์วิปก่อน
แต่ผมอ่ะก็ดู
เมาดักเมาดักเอ้ยดัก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  อยากกับตาพระอาทิตย์กูอยากกับตาพระอาทิตย์แค่นั้นแหละ อยากกับตาพระอาทิตย์ แค่นั้นแหละ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเข้าเลยเข้าเลยเข้ามา อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวเข้าเลยครับ อย่าไปกลัวครับนาคอสเข้าเลยครับ
พี่ระวังลิง
คนเราไม่เคยเกรงกลัวใครอะไรครับผมเข้าอย่างเดียวเฮ้ยฟิบเข้าฟิบเข้า โอ้กูตายสัตว์กูกดระเบิดเป็นตัวไม่ทัน โอ้ยเอาอะเอาเรื่องอะซาต้าได้หมดซาต้าได้หมดซาต้าได้หมด ซาต้าได้หมดครับโอ้สุดยอดครับซาต้าบินสวยครับนาคอสนาคอสออกมาก่อนเพื่อน นาคอสออกมาก่อนตีป้อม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 ครับตีป้อมครับ ตีป้อมครับตีป้อมครับเออตีป้อมตีป้อมนาคอสเกิดตีป้อมนาคอสเกิดตีป้อมตีป้อมครับโอ้จบไปอย่างสวยงามครับจังหวะนี้ทางด้านของแฟนเพจอุ้มไม่แคร์ได้ชนะไปที่เรียบร้อย
ซาต้ายก MVP เลย
ซาต้าสวยครับซาต้าเปิดสวย
ลาก่อนลาก่อน
พี่ยก MVP ให้ซาต้าเลยถึงพี่จะได้ MVP ก็เถอะแต่พี่ยก MCP ชื่ออะไรนะ MVP ให้กับซาต้า นะถึงพี่จะได้ MVP ตานี้แต่ว่าพี่ยก MVP ให้กับซาต้านะเอาใจไปเลยซาต้าเล่นดีจัดนะ แต่ว่าฟอร์เรนพี่ก็ให้หัวใจพี่เหมือนกันนะให้ในความพยายามเชิงตึงนะถ้าพี่ไม่ได้ฟอร์เรนพี่คงไม่ได้ล่อซื้อแบบฆ่าทีมฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย ผมรักเพจนี้แล้ว <laughs> พี่ก็รักน้องๆทุกคนนะผมรักทุกคน มา